คุณรู้ไหมว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมันเป็นตัวบอกเลยนะ ว่าปีนี้เราอะจะมีหน้าตาชีวิตแบบไหน เป้าหมายเนี่ยแหละเท่ากับชีวิตของเราค่ะ ชีวิตของเราเท่ากับเป้าหมาย เมื่อไหร่ที่เราไม่มีเป้าหมาย เราก็จะใช้ชีวิตไปวันๆ เราก็จะใช้ชีวิตแบบนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยค่ะ เราก็จะใช้ชีวิตแบบคือรับได้อะไม่ต้องขยันก็ได้ ไม่ต้องทำออนไลน์ก็ได้ ก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แต่พอเรามีเป้าหมาย เป้าหมายจะทำให้เรามีพลังหนึ่งขึ้นมาทันที ก็คือพลังโฟกัส แล้วที่สำคัญเลยค่ะ เป้าหมายต้องชัดเจนด้วยว่าต้องการอะไรแล้วก็เมื่อไหร่เขียนสิ่งนั้นออกมา เป้าหมายของคุณคือคุณต้องการอะไร เมื่อไหร่ คุณรู้ไหมคะว่าโทนี่โรบินให้ครูซ่าเขียนเลยนะว่าวันไหน ปีไหน ถ้าคุณยิ่งกล้าใส่ความชัดเจนเข้าไปอ่ะคุณจะรู้เลยว่าคุณจะยิ่งโฟกัสมันมากขึ้น เหมือนคุณบอกว่าคุณตั้งเป้าว่าคุณจะมีเงิน 100,000 ปีหน้า กับคุณตั้งเป้าว่าคุณจะมีเงิน 100,000 ในอีก 2 เดือนข้างหน้า คุณว่าอันไหนใช้พลังโฟกัสมากกว่ากัน ยิ่งถ้าเราตั้งเป้าว่าเราอยากจะมีเงินเดือนละแสน เงินเดือนละล้าน และเราใส่ระยะเวลาเข้าไป มันจะทำให้เราใช้พลังโฟกัสมากกว่าการที่เราไม่ได้เขียนระยะเวลาค่ะ ใคร get พิมพ์ get ค่ะ